بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอความสันติสุข ความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประทานขอให้ ได้ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย และก็ขอดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทางนำ กับผู้ที่ ยังไม่ได้รับทางนำครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์ขอขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ ได้ไว้ชีวิตเราถึงวันนี้อีกครั้งหนึ่ง ได้ให้โอกาสเราได้ทำอามัลอิบาดะห์ ได้กอบโกยความดีงาม และ ยังเปิดโอกาสที่จะให้เรานั้น ได้กลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับพี่น้องครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เราก็อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ การดะวะห์หรือว่าการเชิญชวน หรือว่าการเสวนากับผู้คนที่ ปฏิเสธพระเจ้า นะก็คือคนที่ไม่เอาหลักการศาสนาใดๆเลยปฏิเสธ โดยสิ้นเชิง กับศาสนาต่างๆและพวกเขาก็ได้ปฏิเสธต่อการมีของพระเจ้า ครับพี่น้องครับก็ ในกระแสในสังคม ทั้งโลกก็ว่าได้นั้นนะก็เริ่มมีกระแสนี้ นั่นก็คือกระแส นะคนที่ไม่มีศาสนา นะใน หลักภาษาก็คืออัดดะฮรียีนก็ได้ หรือว่าอัลมุลฮิดีน นะหรือว่า อัลลาดีนียะห์ ก็คือคนที่ไม่เอาศาสนา นะคนที่ยึดแต่ สิ่งที่มองเห็นเท่านั้นเอง ก็ดังที่เราได้ กล่าวไปพี่น้อง ในคราวก่อนนั้นนั่นก็คือ นะกระแสนี้ก็คือมาจาก นะบางส่วนของคนที่ เคยนับถือศาสนาบางศาสนามาก่อน ทีนี้ก็ในศาสนานั้นก็มีการ บีบบังคับ ในศาสนานั้นก็เหมือนกับว่า ให้กับคนที่ศรัทธานั้นนะในศาสนาของพวกเขา นะ บังคับหรือว่ากดดัน หรือว่าปกปิดนะไม่ให้ไป ศึกษาเพิ่มเติม อะไรต่างๆเหล่านี้ ก็เลยมีกระแสที่เกิดความกดดันและก็อยากจะออกจากศาสนา นะรู้สึกว่าพอรับศาสนาแล้วมันรู้สึกอึดอัด นะและก็รู้สึกว่าโดนบังคับ นะโดนเป็นเหมือนกับเป็นทาส นะต้องทำงานรับใช้ คนอีกบางกลุ่ม อันนี้คือก็มีกระแสแบบนี้ก็เลยมีความเครียด ก็เลย อยากจะมีความคิดที่จะออกจากศาสนาและก็ละทิ้งศาสนา และก็มีนำซ้ำนำไปคิดว่าทุกศาสนานั้นก็คือเป็นสิ่งที่งมงาย นะทุกศาสนาก็คือเป็นสิ่งที่โกหก รวมไปถึงศาสนาอิสลามด้วย นะก็เลยว่าปฏิเสธทุกศาสนา และก็ปฏิเสธ การที่ผู้คนพูดว่าการมีของพระเจ้า อันนี้คือก็ก็เลยเกิดกระแสนะผู้คนเริ่มละทิ้งศาสนาและก็ปฏิเสธ ผู้สร้างนะปฏิเสธ การมีของพระเจ้าปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็มันก็เคยเกิดขึ้นในอดีตก็เคยมีกระแสแบบนี้ก็คือคนที่ไม่นับถือศาสนาได้เลย นะ ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสในอัลกุรอาน ว่ามายุฮลิกุนาอิลลัดดะฮร นะ ที่พวกเขาบอกว่าเราอยู่ไปวันๆนะมูตุวะนะฮยา วะมายุฮลิกุนาอิลลัดดะฮรนะเราอยู่ไปวันๆ เกิดและก็ตาย แล้วก็ การเวลานั้นน่ะมาทำให้เรา ทำลายสุขภาพเราให้ลดลงทำลายร่างกายของเราให้อ่อนแอลง อันนี้คือวะมายุฮลิกุนะอิลลัดดะฮรวันเวลานั้นได้มาทำลายพวกเรา อันนี้คือจะเรียกร้องพวกเขาให้รู้จักต่ออัลลอฮ์ได้อย่างไร นะนั่นก็คือ นะจะมีวิธีการอย่างไรนะอุสลูบ ในการดะวะห์พวกเขานั้นอย่างไร ก็มีบาง หลายอุลามะนะและก็หลายท่านจากบรรดาผู้รู้ก็ได้เขียน หนังสือโดยเฉพาะในการนี้นะคือหนังสือเกี่ยวกับการดะวะห์ของคนที่ไม่มีศาสนา หรือบ้างก็ได้เขียนหนังสือรวบรวมวิธีการดะวะห์ นะกับคนที่หลากหลายรูปแบบนะหลากหลายความเชื่อ ก็มี ทีนี้เราก็จะมาใช้ในเรื่องของการ นะหลักฐานอะดิลละห์ อัลฟิตรียะห์นะหรือว่าใช้ หลักฐานที่นะเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะพี่น้อง หลักฐานที่มัน นะมีความรู้สึกทางธรรมชาติของมนุษย์ นะที่บ่งบอกถึงการมีของพระเจ้า อันนี้คือ อะดิลละห์อัลฟิตรียะห์นั่นก็คือให้ คิดถึง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างสิ่งต่างๆให้นึกถึงสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหลาย ให้มอง และก็จะรู้ว่าถึงความวิเศษ ในการสร้างสิ่งเหล่านั้น หรือว่าให้มองดู ในตัวของพวกเขาเอง ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าวะฟีอันฟุซิกุม ให้ได้รำลึก ทำไมถึงพวกท่านทั้งหลายไม่รำลึกถึงการสร้างและก็หนึ่งในนั้นก็คือในตัวของพวกท่านเอง ในการสร้าง ตัวของพวกท่านเอง ให้ดูถึงการสร้างของมนุษย์พี่น้องว่าวิเศษอย่างไร ทำไมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ทุกคนนั้นเกิดมาอยู่ในรูปแบบแบบนี้ นะมีศีรษะแบบนี้มีจมูกแบบนี้มีมือมีเท้าแบบนี้นั่นนะ อันนี้คือความวิเศษทำไมถึงออกมาเหมือนกันหมด ของมนุษย์ และก็รวมไปถึง ความวิเศษของอวัยวะต่างๆนะการระบบ การมองเห็นระบบการฟัง ระบบความคิด หรือระบบในหัวในร่างกายอื่นๆนะระบบเส้นเลือด การเลี้ยงการ ไหลของเลือดนะการ ปรับเลือดนะการทำความสะอาดเลือด จากเลือดดำเป็นเลือดแดงก็ต่อไปอีกเลือดเสียมาเป็นเลือดที่สะอาดใหม่อีก ระบบหลายระบบในร่างกายของมนุษย์นั่นนะหรือว่าระบบการย่อยอาหารระบบการขับถ่าย ระบบการเจริญเติบโต นี่อัลลอฮฺอักบัรนั่นคือ ยิ่งใหญ่ในการสร้างพี่น้องความยิ่งใหญ่ของการสร้าง อันนี้คือให้ รำลึกนะพี่น้องวะฟีอันฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูน และในตัวของพวกท่านเองพวกท่านทั้งหลายไม่เห็นดอกหรือ เดี๋ยวนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ที่มีการศึกษา เกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ความวิเศษของการสร้างมนุษย์พี่น้องและก็นั่นคือบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สร้าง หรือว่าหลักฐานอดิลละฟิตรียะห์อีกนั่นก็คือ ลูกที่เกิดมานะพี่น้อง เด็กที่เกิดมาทุกคนนั่นนะใครกันหรือที่สอนมันในการดูดนม แม่ของมันนั่นนะ เด็กทุกคนที่เกิดมานั้นใครหรือที่สอนให้มัน ดูดนมแม่ นี่ฟิตรียะห์ จากหลักฐานฟิตรียะห์เหมือนกันว่าดูเด็กมันเป็นธรรมชาติของมันที่อัลลอฮ์ให้ ฟิตรอตัลลอฮิลลตีฟะตรันนาสอะลัยฮา นะเป็นความเป็นธรรมชาติที่อัลลอฮ์ให้แก่มนุษย์ ที่ให้มนุษย์นั้นเดินในธรรมชาติอันนั้นนะธรรมชาติที่อัลลอฮ์ได้ให้มา หรือว่า นะให้มองไปถึง ความอ่อนแอของมนุษย์เราทุกคนนั้น นะมนุษย์นั้นทุกคนนั้นอ่อนแอ นะเดี๋ยวก็หิว นะใครไหนเรามนุษย์ไม่กินอาหารได้หรือไม่ ลองให้มนุษย์ไม่หายใจดูสิ อยู่ได้หรือไม่ อันนี้คือบ่งบอกถึงความอ่อนแอ จะบอกว่ามนุษย์เป็นพระเจ้าไม่ได้ มนุษย์เป็นใหญ่ที่สุดไม่ได้หรอก นะมนุษย์เป็นเจ้าของโลกนี้หรือเป็นจุดสุดยอดแห่งโลกนี้ก็ไม่ได้เพราะมนุษย์เดิมเดิมก็อ่อนแอ นะ อ่อนแอมนุษย์นั้นนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูสร้างมาด้วยความอ่อนแอ นะล้วนแล้วต้องมนุษย์ทุกคนต้องมีความพึ่งพาอาศัยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มนุษย์ทุกคนย่อมมีความต้องการความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องการที่จะพึ่งพา ทางจิตวิญญาณด้วย ไม่ใช่หรือว่าเรานะคนเรานั่นนะเวลาเกิดกับปัญหา ประสบกับปัญหานั่นนะ ลำบาก นะใครจะช่วยเหลือได้ หรือประสบกับภัยหรือว่าอันตรายต่างๆ ก็นั่นก็ รู้เลยว่าลำบากมนุษย์อ่อนแอ หรือว่าถ้าหากว่า นะไป ประจนภัย เดินทางประจนภัยกันนะ อย่างเช่นการขี่เรือในมหาสมุทร ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในหลายๆโองการ ว่าอิซารอกิบูฟิลฟุลกิ เมื่อพวกเขาได้ นะขึ้นเรือในมหาสมุทร นะเรือใหญ่นั่นนะอัลฟุลก แล้วก็เจอกับ คลื่นยักษ์ อะไรล่ะที่พวกเขาทำมันนะดะอาวุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีนพวกเขาก็ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ นะว่าหรืออีกโองการหนึ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะอิซามัสสกุมุดดุรุฟิลบะฮริ และถ้าหากพวกท่านทั้งหลายได้เจอกับปัญหาในทะเล คลื่นยักษ์ นะหรือว่าเกิดพายุลมพายุหนัก ฝนตกหนัก ใครล่ะที่เราจะขอ มนุษย์จะขอจากใคร ฎัลละมันตะดอูนะอิลลาอียาห์ ไม่มีแล้วที่จะขอนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้คือ นะจาก แม้กระทั่งว่าเราขึ้นเรือมหาสมุทรก็ยัง ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็วันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะคนที่ขี่เครื่องบิน นะคนที่ขึ้นบนเครื่องบินนั่น ก็มีความรู้สึกว่าเราอ่อนแอต้องการความช่วยเหลือ นะจากพระเจ้า จากผู้ที่ทรงอำนาจทรงคุ้มครอง นะผู้ที่มีความมหัศจรรย์ นะผู้ที่มีความสามารถในทุกสิ่งทุกอย่าง ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาเครื่องบินจะขึ้นหรือเวลาประสบกับคลื่น บนอวกาศก็แล้วแต่ นะเครื่องบินบางลำก็ นะไปเจอคลื่นพี่น้องเหมือนกับทะเลนั่นแหละเรือบนนั่งเรือก็ยังเจอคลื่นบนอากาศบนอวกาศก็ยังเจอคลื่น นะที่บางครั้งก็ตกใจกลัวเครื่องบินจะตก สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง นั่นขอจากใคร ก็เหมือนกันพี่น้อง นะเราก็จะสังเกตบางครั้งคนที่ไม่ใช่อิสลามก็เขาก็เรียก โอ้ my god จะเรียก เรียกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้า ผู้ทรงสูงสุด นะโอ้พระเจ้าของฉัน นะเรียกร้องนั่นคือธรรมชาติที่ออกมาจากมนุษย์เอง หรืออื่นๆนะที่เห็นนะถ้าหากว่าคนที่เห็นอย่างเช่นฝนตกนะ ยุคปัจจุบันนี้ที่เห็นกันหลายที่ที่นะเกิดน้ำท่วมฝนตกหนักอย่างรุนแรงนั่นคือเรารู้สึกได้ว่า มีผู้ที่ให้ฝนตก นะมีผู้ที่ทรงอำนาจ อยู่เหนือจากสิ่งเหล่านี้ นะฝนตกหนักลมพัดพายุอย่างรุนแรง นะได้เห็นถึงน้ำท่วมบางครั้งจะหนีหนีไปไหนพ้น ไหนแหละมนุษย์ที่ว่าเป็นเจ้าโลกนั่นนะที่พวกเขาอ้าง ว่ามนุษย์คือ สิ่งสุดยอดในในโลกนี้ในช่วยเหลือใครได้บ้าง หรือจะเห็นถึงเวลาเกิดซะลาซิล เกิดแผ่นดินไหวก็ตกใจกลัวกันหมด ช่วยเหลือใครช่วยเหลือไม่ได้ อันนี้คือความรู้สึกของมนุษย์ก็จะ ไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทันที ความรู้สึกของมนุษย์นั้น จะเข้าไปหาอัลลอฮฺทันทีผู้ที่ทรงสร้างสิ่งเหล่านั้นผู้ที่ให้เกิดสิ่งเหล่านั้น นะหรือว่าเกิดแผ่นดินไหวเกิด ภูเขาแตกออกมานะภูเขาไฟ นะ หรือว่าลมพัดพายุอย่างรุนแรง อะไรต่างๆเหล่านี้ก็คือ นะผู้คนนั้นก็จะนะในฟิตเราะห์ในในธรรมชาติของผู้คนนั้นน่ะ ก็จะมุ่งไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้คือจากอัดดะลาอิล นะอัดดะลาอิลอัลฟิตเราะห์ หรือใน ถ้าหากว่าจะใช้สติปัญญาอีก นะถ้าหากว่าจะใช้อะดิลละห์อักลียะห์ การใช้หลักฐานทางสติปัญญา ก็อย่างแน่นอนว่านะให้เราคิด นะผู้คนนั้นบางครั้งไม่คิดพี่น้อง นี่แหละให้ให้หวนคิดขึ้นมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหลากหลายโองการที่พระองค์ทรงเรียกร้องให้ผู้คนนั้นได้คิดได้ใคร่ครวญ ได้ใช้สติปัญญาอาฟาลาตะกีลูน พวกท่านทั้งหลายไม่ได้ ไตร่ตรองดอกหรือไม่ได้ใช้สติปัญญาหรอกอาฟาลาตะตะซักกะรูนพวกท่านทั้งหลายไม่ได้รำลึกกันนั้นหรือ อันนี้คืออดิลละห์ นะก็มีเหมือนกันหลักฐานทาง อดิลละห์อัลอักลียะห์นั่นก็คือ จะให้คิดบอกว่า นะบางครั้งเราบางครั้งนะพี่น้องนะเราก็ไม่ต้องเหนื่อยมาก ให้พวกเขาคิดเอง ให้พวกเขาคิดเองบอกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นะที่มันเกิดขึ้นนะที่ถ้าหากว่ามีคนอ้างบอกว่ามันเกิดขึ้นเอง โดยที่ไม่มีผู้สร้างนะจะเป็นไปได้หรือ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเองโดยไม่มีผู้สร้างนะ จะเป็นไปได้หรือ อันนี้คือเป็นมันสติปัญญารับไม่ได้ เราก็เห็นยุค ทุกๆวันนี้นะที่มีมัคโลกเพิ่มเติมคนประชากรเพิ่มเติมล้วนแล้วมีผู้สร้าง มี นะมีอย่างน้อยก็มีพ่อแม่ นะที่เกิดลูกมานั่นนะก็มีคนอยู่เบื้องหน้า ทีนี้ว่าโลกดุนยาโลกอาลัมทั้งหมดพี่น้องที่สร้างมา แล้วก็มีสร้างสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายด้วยนั่นน่ะจะบอกไม่มีผู้สร้างอยู่ๆก็มันเกิดขึ้นมาเองโดยบังเอิญกันนั้นหรือ มันเป็นไปไม่ได้ อันนี้คือ สติปัญญาแล้วนั่นน่ะความคิดของมนุษย์รับไม่ได้ หรือจะบอกว่า มันสร้างมันเองขึ้นมานะหรือว่ามัคลุกอันนี้ มันสร้างตัวของมันเองซึ่งมันมีอยู่แล้วแต่มันสร้างตัวของมันเอง ก็เช่นเดียวกันเองเป็นไปไม่ได้ นะเพราะอะไรล่ะเพราะก่อนหน้านี้มันไม่มีขึ้นมาแล้วจะสร้างขึ้นมาเองได้อย่างไร สิ่งที่ไม่มีก่อนหน้าเนี่ย จะสร้างขึ้นมาเองได้อย่างไร นะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ไม่มี ล้วนแล้วสิ่งที่ไม่มีนั่นน่ะมันจะสร้างขึ้นจะสร้างสิ่งที่มีได้อย่างไร มันก็เป็นไปไม่ได้อีก หรือว่านะการ คาดคะเนอันที่สามก็คือสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วต้องมีผู้สร้าง อันนี้แค่คาดคะเนไปก่อนให้คิดไป สิ่งต่างๆที่มีนั่นน่ะล้วนแล้วจะต้องมีผู้สร้าง นะมีผู้ที่ สร้างมาแล้วก็บริหาร มีผู้ที่คุ้มครอง ผู้ที่ทรงดูแล อันนี้คือ ข้อ นะที่สามอันนี้ก็คือสิ่งที่สติปัญญารับได้ ทุกสิ่งที่ถูกทุกสิ่งที่มีนั้นน่ะย่อมมีผู้สร้าง นะเสมือนกันที่เราเห็นเห็นในโลกนี้บ้านก็ต้องมีผู้สร้าง นะรอยเท้า นะรอยเท้าเดินมันก็ต้องมีคนเดินเพราะมันมีร่องรอยอยู่ อันนี้คือ หลักฐานที่ว่าสติปัญญารับได้และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ได้ กล่าวในพระมหาคัมภีร์ของพระองค์บอกว่าอัมคูลิกูมินฆอยริชัยอิน อัมฮุมุลคอลิกูน พวกเขานั้นน่ะ ถูกสร้างมาโดยที่ไม่มีอะไรเลย ใช่หรือไม่หรือพวกเขาทั้งหลายเป็นผู้สร้าง อัมคูลิกูมินฆอยริชัยอินพวกเขานั้นน่ะถูกสร้างมาโดยที่ไม่มีอะไรเลยก่อนหน้านี้คนเรานะพี่น้องถ้าไม่เกิดมาก่อนหน้านี้ก็ไม่มีอะไร นั่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูสร้างมนุษย์มานั่นน่ะ จากน้ำอสุจิเพียงเล็กน้อยนั่นน่ะลองดูสิว่าสุดยอดหรือวิเศษแห่งการสร้างอย่างไร การสร้างของมนุษย์นั้นที่ทุกคนพี่น้องเกิดมาด้วยกับน้ำ นะจาก หยดน้ำหรือว่าเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แล้วก็เล็กกว่ายิ่งกว่าน้ำอีกก็คือ นะ สิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็นอีกต้องใช้กล้อง ในน้ำอสุจินั่นนะ อันนี้คือสร้างมาจากน้ำอสุจินะน้ำที่ นะเหมือนกับสิ่งที่น่ารังเกียจ แต่นั่นแหละอัลลอฮ์สร้างมามนุษย์โดยที่ว่าสุดยอด นะให้มีสติปัญญาให้มีตามองเห็นให้ มีหูได้ยิน ให้มีให้มีสมองได้คิด ให้มีหัวใจทำงาน นะอัมคุลิกูมินฆอยริชัยอินอัมฮุมุลคอลิกูนพวกเขานั้นถูกสร้างมาโดยที่ไม่มีสิ่งอื่นใด หรือพวกเขาทั้งหลายเป็นผู้สร้างกันนั้นหรือ อัมคอละกุสสมาวาติวัลอัรฎ์หรือพวกเขาได้สร้างฟากฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนี้กันนั้นหรือ คนน่ะอัลลอฮ์บอกว่าพวกเขามาสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินได้หรือ บัลลายูกีนูนหรือพวกเขาทั้งหลายไม่ได้ไม่เชื่อหรือว่าไม่มั่นใจต่ออัลลอฮ์ต่างหาก หรือพวกเขาเป็นผู้ที่ไม่ยากีนต่ออัลลอฮ์ ต่างหาก อัมอินดะฮุมคอซาอินุร็อบบิกะหรือพวกเขาเนี่ยนะคุม ควบคุมขุมทรัพย์ของพระผู้อภิบาลของท่าน อัมฮุมุลมุซัยติรูนหรือพวกเขาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ที่ถูกควบคุม มนุษย์เราเนี่ยพี่น้องคนทุกคนเนี่ย เป็นผู้ที่ถูกควบคุมหรือไม่ นะทุกคนนั้นล้วนแล้วอยู่ภายใต้อำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮู วะตะอาลาอันนี้คือจาก หลักฐานอดิลละห์ อัลอักลียะห์นะที่ให้สติปัญญาได้ไขคิด ว่าทุกๆอย่างนั้นนะเกิดมาไม่ได้ สิ่งที่ไม่มีจะเกิดได้อย่างไรเพราะมันไม่มีมาก่อน เสมือนกับคนเราเนี่ยพี่น้อง นะคนเราถ้าไม่มีเงินเนี่ยมันจะให้เงินคนอื่นได้หรือไม่ คนเราถ้าบางคนที่ไม่มีความรู้ นะเขาเองไม่มีความรู้ไม่มีสิ่งนั้นแล้วจะให้ความรู้ต่อผู้อื่นได้หรือไม่ มันก็เป็นไปไม่ได้อีก นะฉะนั้น จะต้องผู้สร้างนี่จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้มีอำนาจ นะมีความ ปรีชาญาณมีความเก่งกาจ นะมีพลังดูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูสร้างภูเขามาอย่างยิ่งใหญ่ นะสร้างมหาสมุทรอย่างด้วยความ กว้างไกล ล้วนแล้วต้องบอกว่าอัลลอฮฺทรงพระเจ้าผู้สร้างเหล่านี้คือไม่ใช่ธรรมดาเป็นผู้ที่ทรงยิ่งใหญ่ สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่พระองค์ต้องต้องยิ่งใหญ่กว่า อันนี้จากอดิลละห์ อัลอักลียะห์แล้วก็มีเหมือนกันอีกในหลักฐาน อัลชะรียะห์หลักฐานจากอัลกุรอานและก็ซุนนะห์ ที่บ่งบอกถึงการเป็นเจ้าของอัลลอฮ์ นะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูได้กล่าวพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์คือผู้สร้าง และก็เรา เคยได้ยินใครที่ไหนไหมที่อ้างตัวเองว่าเขาเป็นผู้สร้าง สรรพสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ นั้นก็ไม่มีอีกแล้วนะพี่น้อง ฉะนั้นคือหน้าที่ ของมนุษย์นั่นน่ะ ให้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้สร้าง ผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหลาย อัลลอฮ์คอลิกุกุลลิชัย พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือผู้ที่ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างท่านนบีอาดัมมนุษย์คนแรก มินตีนนะจากดิน นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมนุษย์มาจากแร่ธาตุหรือว่าจากธาตุแท้ของดิน และก็สร้าง คู่ครองของมันจากท่านนบีอาดัมเอง วะญะอะละมินฮาซาวญะฮายาอัยยูฮันนาสุตตะกูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุมมินนัฟซิวาฮิดะวะคอละกะมินฮาซาวญะฮา สร้างแรกๆอัลลอฮ์สร้างมาจากมนุษย์คนเดียวแล้วก็สร้างมาจากมนุษย์คนนั้น ให้มีภรรยาเกิดขึ้น วะบัสมินฮุมาริจาลันกะซีรันวะนิซาอะ แล้วก็ได้ให้แพร่หลายได้ให้เกิดออกมาจากทั้งสองนั้น ซึ่ง ผู้หญิงและผู้ชายอย่างมากมาย วัตตะกุลลอฮัลลซีตะซาอะลูนะบิฮิและพวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด อันนี้คือจาก อะดิลละห์ อัชชะรอียะห์ แล้วก็มีอีกมากมายพี่น้องในอัลกุรอานุลกะรีม นะที่บ่งบอกถึง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าเป็นผู้สร้างและก็บ่งบอกถึงความมหัศจรรย์แห่งผู้สร้าง อันนี้คืออินชาอัลลอฮ์เราก็จะมาพูดกันในโอกาสต่อๆไป และคืออีกวิธีหนึ่งนั่นคือ นะบอกถึงมุอญิซาต นะบอกถึง ความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานุลกะรีม นะความมหัศจรรย์ที่อยู่ในอัลกุรอาน ว่านั่นไม่ใช่คนธรรมดาสามารถทำได้ อัลกุรอานุลกะรีมเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่ไม่ใช่คนธรรมดา สามารถแต่งขึ้นมาได้ อัลลอฮ์จะให้เห็นพี่น้อง ความวิเศษในอัลกุรอานุลกะรีม ยิ่งนับวันยิ่งได้พิสูจน์ถึงความจริงถึงสัจธรรมถึงความวิเศษของมัน นะดังที่มีมากมายที่บุคคลได้เขียน เช่นเดียวกันในเรื่องของความมหัศจรรย์ในอัลกุรอานุลกะรีมที่ได้ นะตรงกับความรู้ยุคยุคปัจจุบันนี้ที่มันมาทีหลังอีก นะหรือว่าความรู้ในสุนนะห์ของท่านนบี นะความรู้ที่ท่านนบีได้นำมานั่นน่ะมาก่อนหน้ายุคปัจจุบันนี้อีก ที่ยุคปัจจุบันเพิ่งค้นพบมาเอง นะเพิ่งมาทีหลัง หรือว่าความรู้ในด้านแพทย์ก็เพิ่งมาทีหลัง นะความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็เพิ่งค้นพบมาทีหลัง อัลลอฮ์นี่คือก็มีมากมายในอดิลละห์ อัชชะรอียะห์นะในอัลอดิลละห์อัชชะรอียะห์หลักฐานที่ปรากฏในโองการต่างๆครับก็ ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงฮิดายะห์แก่เราทุกๆคนเพิ่มฮิดายะห์ให้แก่พวกเราแล้วก็เพิ่มฮิดายะห์แก่พี่น้องของเราถ้าพวกเขายังไม่ได้รับฮิดายะห์ ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงให้ทางนำแก่กลุ่มชน นะของพวกเรา นะ ก็เวลาก็หมดลงแล้วพี่น้องวันนี้ก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงตอบรับ อามานของเราทุกๆคนขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความรู้ที่มีประโยชน์แก่พวกเรา และก็ขอให้มันเกิดประโยชน์ให้แก่พวกเราด้วย นะและก็ขอให้พระองค์ทรงพัฒนาปรับปรุงการงานของพวกเราให้เป็นคนดีมากยิ่งขึ้น แล้วขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงเมตตาทรงกรุณาทรงอภัยโทษ จากความผิดพลาดของพวกเราต่อพระองค์หรือว่าการงานที่เราเคยบกพร่อง นะในการงานของที่เราต่อพระองค์ด้วยเถิด ก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัมวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบียินามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์